ความสงบกาย จิตตปัสสัทธิความสงบใจ กับโยนิโสมนสิการ ความพิจารณาโดยแยบคาย จับเหตุจับผล สมาธิสัมโพชฌงค์
ห่อมา สีอะไรอ๋อสีนี้เหรอ อืม อืม
อีกนะ มีอีกนะ สิบสอง ตุลา
เราเหยื่อเรา
อะไรนักหนา
ไม่รอด เราก็ไม่ได้ปลา
ด้วยแต่ก็คงคิด แกเข้าใจเองเข้าใจผิดเองที่ว่าเลยบ้านพี่แก้ว
ภารกิจล้มเหลว ต้องไปโรงเรียน
แต่มันเสียงกีตาร์เป็นแบบกีตาร์ไฟฟ้า